เรื่องความยั่งยืนเนี่ยมันดูเป็นหัวข้อที่ยากดู ยั่งยืนเรายังงงว่าอะไรยั่งยืนแต่พอเอามาเป็นรูปเป็นการ์ตูนเนี่ยคือให้เขาช่วยพูดให้แล้วก็ในท่าทีที่ง่ายๆเข้าใจได้อะค่ะ
ก็คือรู้สึกว่าภาพประกอบยังไงเป็นการสื่อสารที่ถึงทุกเพศทุกวัยได้อะค่ะ มันเป็นการย่อยการสื่อสารที่แบบยากๆให้มันดูง่ายขึ้นนะคะ
เป็นเป็นคนที่เห็นค่าของกระดาษมากค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าอาชีพเราอะ ได้ดีมาเพราะกระดาษจริงๆทำโปรเจกต์ของตัวเองเวลาแบบเห็นกระดาษอะไรที่จะต้องทิ้งแล้วเนี่ยก็จะไม่ทิ้งเก็บมาตัดเป็นตัวตัวการ์ตูนตัว character เหมือนเห็นความน่ารักของเศษกระดาษอะค่ะแป้งคิดว่าถ้าเกิดเราเราอยู่กับอะไรมากๆอะเราจะช่วยให้อันนั้นยั่งยืนคือเราไม่อยากทิ้ง
สมมุติถ้าจะมี exhibition นะคะ ก็จะทำงานกับไม้หรืออะไรเงี้ย เราก็จะเห็นความงามของลายไม้ตาไม้ คือเห็นความงามของการเป็นธรรมชาติของวัสดุนั้นนะคะ ปกติก็จะหาวัสดุที่เป็นวัสดุที่เหลือใช้หรืออะไรเงี้ยค่ะ มาคิดว่าเฮ้ยเรายังเห็นว่ามันสวยอยู่เลย แล้วเราเห็นมันเป็นรูปอะไร ก็คือจะทำงานต่อยอดจากสิ่งนั้น คือมันต้องเริ่มจากความชอบ แล้วพอชอบเสร็จเราสโคปลึกลงไป จนวันหนึ่งที่เราวาดได้ทุกอย่างแล้วเนี่ย เหมือนเราเข้าใจแล้วว่าภาษาเรา มันเป็นการหาภาษาให้ตัวเองอะ เราอยากจะสื่อสารเรื่องนี้ เรามีภาษาอะไรของเราบ้าง แล้วมันก็เมื่อเรามีภาษาครบแล้วเนี่ย วันนั้นแหละก็คือตัวตนของเราได้เจอแล้ว ทำงาน marketing อยู่ประมาณเก้าเดือน ที่เหลือก็คือ รู้ว่าทางนู้นมันไม่ใช่ เออ ก็เลย ก็เลยเดินมาทางนี้ ถ้าเกิดทางนู้นทำได้ ทางนี้อาจจะไม่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วาดรูปไม่เป็นก็ วาด รูปเท่าแค่นี้เท่าสแตมป์ แล้วก็ซีร็อกขยายประมาณสิบครั้งให้ได้ขนาดที่ครูต้องการแล้วส่งบางทีความความไม่เป็นความไม่มีอ่ะมันก็เป็น มันก็หาทางให้เราชัดดีอะค่ะเพราะเราทำอย่างอื่นไม่เป็นเลยเราเป็นแต่ตัดแปะวาดรูปอย่างเงี้ยคือเราวาดน้อยเส้นคือไม่ได้จะมินิมอลคือยิ่งวาดเยอะยิ่งผิดเราก็ต้องวาดน้อยๆก็คือต้องทำทำมันอย่าเลิกแบบอย่าอย่าแบบวาดไม่เป็นแล้วเลยไม่วาดเงี้ยวาดไม่เป็นต้องวาด ได้สื่อสารในเรื่องที่เรื่องของความยั่งยืนผ่านการ์ตูนผ่านรูปวาดของเราแล้วก็แบบแล้วแล้วเราก็คืออยากทำอะไรในสิ่งที่เราใช้ในสิ่งที่เราเชื่อในสิ่งที่เราชอบ ก็เลยออกมาเป็น Line Sticker ในชุด TSX สองพันยี่สิบ ที่กำลังจะออกมาในงาน